สวัสดีครับ มาพบกับมือพิณฮ้างๆ นะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับพิณ2สายนะครับ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำการเล่นพิณ2สายทางลำเพลินนะครับ พิณ2สายก็สิเล่นได้หลายทางนะครับ ทางลำเพลิน ทางเซิ้ง ทางลำกลอน สุดสะแนนจั่งซี้นะครับ ซึ่งเป็นทางพิณของอาจารย์ทองใสทับถนนนะครับ ผู้เป็นต้นฉบับนะครับ หลายคนอาจสิสงสัยนะครับ มันคือกันบ่นะครับ คือกันนะครับ พิณ2สายกับ3สาย แต่ว่าต่างกันแค่จำนวนสายนะครับ แล้วก็เทคนิคการเล่นนะครับ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำเรื่องลายลำเพลินนะครับ ทางอุบลบ่เพิ่นเอิ้นว่า ผมสิดีดให้ฟังก่อนนะครับ อาจสิเป็นบ่คือเก่านะครับ มันก็สิมีความหลักๆ อยู่นะครับ ความหลักๆ มันก็สิมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มันขึ้นอยู่กับเทคนิคครับ อันนี้ ถ้าเป็นลำเพลินธรรมดาก็สิดีด อาจสิบ่ดีดควบนะครับ เช่น นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลำเพลินทางอุบล เฮาสิดีดควบสายนะครับ นะครับ ขึ้นบาทแรกอะ กดลงไปเลยครับ สองสาย แล้วก็ปล่อย ก็สิอาศัยเทคนิคการดีดควบสายนะครับ กดแล้วก็ปล่อย ขึ้นเสียงสูงก็คือกันกับลำเพลินธรรมดานะครับ มาฝึกไปพร้อมกันนะครับ ลืมบอกนะครับ การตั้งสายนะครับ พิณตัวนี้นะครับ ตั้งสายคีย์ A minor นะครับ เสียงสายหนึ่งสิเป็นเสียงมีนะครับ สายสองสิเป็นเสียงลา นี่นะครับ ก็สิดีดอยู่ประมาณเนี้ยครับ อันนี้ก็สิเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลยนะครับ คือการดีดควบสายนะครับ ปืน ปืน ดีดแล้วก็ปล่อย แล้วใช้มือข้างซ้ายนะครับ เคลียร์ เคลียร์นำนะครับ หัดไปจั่งซี้เรื่อยๆ ก่อนนะครับ แล้วก็มาทางลูกนี้นะครับ อันนี้ก็ดีดควบคือกันนะครับ การดีดพิณสองสายสำเนียงอุบล มือเฮาสิบ่ติดจั่งซี้นะครับ มือเฮาสิบ่เอาติดพิณ มือเฮาสิแกว่งอยู่ สิแกว่งอยู่ตลอดนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ ถ้าเฮาดีดสายสองนี่ มันสิเป็นการควบซะส่วนใหญ่นะครับ เช่น นี่ สิเป็นเสน่ห์ของเพิ่นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางพิณ2สายนะครับ ทางลำเพลิน ก็สิมีกลับไปกลับมาวนไปวนมาอยู่จั่งซี้นะครับ แล้วก็ถ้าผู้ใดเอาเทคนิคอันนี้ไปเล่นได้ สามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ มันก็สิแตกหลายไปหลายความไปอีกนะครับ ก็แล้วแต่ผู้เล่น แล้วก็ผู้ที่ฟังนะครับ อันนี้ก็ด้วยความเคารพนะครับ ทางครูบาอาจารย์ทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำเทคนิค บางคนอาจจะยังบ่รู้นะครับ บางคนอาจสิรู้แล้วนะครับ ก็ถ้าเว้าผิดก็จั่งใดก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็สินำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับ คือจั่งผมว่านะ ถ้าเฮามาสายสองนี่เฮาสิดีดควบนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาอยู่สายหนึ่ง ถ้าเล่นสายหนึ่ง ก็ด้วยความเคารพอีกคือเก่านะครับ มันก็เป็นความมักไผมันนะครับ บางคนอาจสิว่า โอ้ย เล่นสามสาย สองสาย เอาพิณสามสายเล่นก็ได้นะครับ ก็ใช้หลักการดีดควบสายคือกันนั่นล่ะ สำเนียงก็สิออกคือกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ถ้าไผชื่นชอบทางพิณทางสำเนียงคุณพ่อทองใส ทักถนนนะครับ หรือว่าอาจารย์ทองใส ที่เป็นที่เคารพของมือพิณ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าท่านที่เข้ามารับชมก็อาจสิได้เทคนิคไปนะครับ เพื่อไปใช้นะครับ สำหรับคนที่กำลังศึกษาใหม่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็ฝึกฝนดุๆ นะครับ เพื่อที่สิได้เล่นเป็น แล้วก็เล่นให้มีความสุขนะครับ บ่ต้องไปซีเรียสนะครับ บ่ต้องไปเครียดกับการเล่นพิณมากเกินไปนะครับ อาจสิ เพราะว่าดนตรีนี่เฮ็ดให้เรามีความสุขนะครับ สำหรับผมมือพิณฮ้างๆ นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ มีหยังติชมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ